แบสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลายผู้ไดรักวงแขนประเทศไทยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปของพม่าเนระคุณนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฟังดูนะครับเดี๋ยวพิจารยานดูว่ามันสมควรไล่หรือสมควรใหร้มันอยู่นะเดี๋ยว สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลายผู้ที่รักวงแขนประเทศไทยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปของพมา่าเนระุณนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฟังดูนะครับเดี๋ยวพิจารยานดูว่ามันสมควรไล่หรือสมควรให้มันอยู่นะสมรสกับมันแล้วมีทนายคนหนึ่ง นะครับมันอ้างว่านะครับซึ่งมันก็คงเบอร์ชื่อไว้หรือว่าตัดชื่อไปว่ามันอ้างว่ามันแชทกับทนายไทยคนหนึ่งนะครับอ้างว่าบอกว่าทนายคนนี้นะครับจะเป็นคนจัดสรรหาภรรยาไทยให้มันโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือว่าแล้วยังแชทคุยกับสาวไทยด้วยนะครับแต่มันก็ปิดไปนะครับก็ยังอย่างน้อยก็ดีเนาะมันไม่ได้เปิดเผยทนายไทยหรือว่าผู้หญิงไทยไปนะครับว่าทนาย ไทยมาเห็นลูกเมียน้อยเขาเรียนภาษาไทยกันแล้วโง่ค่ะเขาเียไม่ได้เรียนภาษาไทยเนาะไป <c oughs> <c oughs> เรียนทําไมเรียนแล้วก็โง่จัดไม่ไหวเพราะว่ามาสายบ้านเราบางเมืองเราหากินบ้านเราเขืมเกิมถึงขนาดด่าคนไทยด่าภาษาไทยอย่างนี้เี้ยงไม่เชื่องครับต้องไล่ต้องไล่หนีครับอย่าให้มันเหยียบ อยู่ในแผ่นดินี้มมันหากินในประเทศไทยนะนใสยวยๆอย่างเงี้สงสารในเด็กเล็กเด็กแดงพวกที่ไม่รู้เรื่องนะไอ้พวกเค็งซวยไม่กี่คนไม่กี่แสนคนให้มันไล่ไปอยู่กับมิงออนไลน์เลยครับอย่าให้มันอยู่บ้านเราไล่มันหนีผมเห็นด้วยครับ มแล้วมีทนายคนหนึ่งนะครับมันอ้างว่านะครับซึ่งมันก็คงเบอชื่อไว้หรือว่าตัดชื่อไปว่ามันอ้างว่ามันแชทกับทนายไทยคนหนึ่งนะครับอ้างว่าบอกว่าทนายคนนี้นะครับจะเป็นคนจัดสรรหาภรรยาไทยให้มันโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือว่าแล้วยังแชทคุยกับสาวไทยด้วยนะครับแต่มันก็ปิดไปนะครับก็ยังน้อยก็ดีเนาะมันไม่ได้เปิดเผยทนายไทยหรือว่าผู้หญิงไทยไปนะครับว่า the